ไม่เลย ปลอดสาร
ปลอดสารกินเลยกินเลย
เสียเบิ่งไปยังไง
ชิมเลย
หน่วยใหญ่ค่ะเออ
โอ้โห
ชิมเลย ยางชิม
ก็ดูแลได้ดีค่ะ
โอ้ยมันซ้ำลำบากขึ้นหยังเอายางชิมโลดเดี๋ยวติด
มาเบิ่งสวนลุง
โอ้โห
สุดยอดเลย
หวาน
มาบอกให้เด็ดกินเลย
หวานเลยเว้ยจังสีมันยังของแท้
แมน
เอาเห็นแต่ตัวน้อยๆเอามาปลูกเลย
เดี๋ยวกลับมาบุญหลานจะมาเยี่ยมไหม
เออบ่เป็นหยังยินดีต้อนรับนี่แหละมานี่โลด
มาเที่ยวได้ครับผม สวนเฮาอยู่ Roi-et นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมสวน อินทผลัมครับผม นี่ครับอยู่อำเภอตะวันเท่าไหร่นะครับ
โอ้มันเป็นสาวบ่
ไปทัดไหม เดี๋ยวนี้เขาอยู่ไส
จอยมาครับ
ตอนนี้เขาอยู่ไส ตอนนี้เขาอยู่ไส
ตอนนี้ครับอันนี้อยู่สวนอินทผลัมของ
ไงป้าย
นี่ครับ
บ้านนิเวศ
บ้านนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัด Roi-et ครับผม
ชิมเลย ชิมมึงโลดยางไปโลด เนี่ย
กำลังเป็นหน่วยเลยครับผมโอ้โห
นี่ครับนี่นั่นแหละกำลังผสมฟังนี่สิผสมอยู่คู่มือครับ มันออกช่อเขาต้องผสมเอาเสื้อตัวผู้
เสื้อตัวผู้พร้อม
บ่ครับ
บิดกินเลย
บ่ได้กินหรอกครับ
กินเลย
ครับผม
กินได้เลย
บ่ง่าย
รัดที่มึงกันนะ
สดจากต้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
สดจากต้นเลยนี่ นี่ไง ปลอดสาร
ปลอดสารกินโลดกินเลย
เสียเบิ่งไปยังไง
ชิมเลย
หน่วยใหญ่ค่ะเออ
โอ้โห
ชิมเลย ยางชิม
ก็ดูแลได้ดีค่ะ
โอ้ยมันซ้ำลำบากขึ้นหยังเอายางชิมโลดเดี๋ยวติด
โอ้
ขายของ
โอเคครับผม
ครับผม ก็จะได้สมีนะ ดูแล
ยางชิมเลยลูกเลี้ยงเหลืองจะไปชิมลูกชิมล่ะ
เจ้
อะไร โอ้ครับผม โอ้โหหวานปะ
หวาน
จากต้นเลย สด
ว่ามันก็ปลูกได้ครับ
หวาน
โอ้ยหน่วย
เขาก็พามือ
ขึ้นหน่วยใหญ่เถอะวะ
บ่เห็นนะ
มาเบิ่งสวนลุง
โอ้โห
สุดยอดเลย
หวาน
มาบอกให้เด็ดกินเลย
หวานเลยเว้ยจังสีมันยังของแท้
แมน
เขาเห็นแต่ตัวน้อยๆเอามาปลูกเลย บ่เจอที่ไงไปเนี่ยเขาบ่ได้มาโดนหรอกนี่
อืม
เออ ตั้งแต่กี้
ยังหวานอ่ะ
ตั้งแต่กี้พานเลือดอยู่
ปลูกหาปีนี้เลย
ไอ้มันเป็นพันพันต้นหมดนี่
ระยะห่างเพิ่นปลูก
5 เมตร
เนี่ย
หวาน
5 เมตร
หวานว่ะ
เด็ดกินได้เลย
อื้อหือ
พอเพิ่นนี่เพิ่นว่าเอาขายเป็นปุ่มด้วยเพิ่นไปขายไปขายไปขาย
ขายเป็นโล
บิดออกบิดออก
เจ๊
เอาบิดออกสิแม่ขายไง
เจ๊
เออ
กูยังไหม ไปล้างสวนแล้ว
ไป
พร้อม
สุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวไปปลูกอยู่ หน้าเฮาวะ จากสองต้นก็พอแล้วว่าต้นเดียวเขาก็กินบ่หวาดบ่ไหวนี่
ดูแลได้บ่
เนี่ย อ๋อมาถามเราเหรอเนาะ ปลูกแล้วก็ให้เราไปผสมพันธุ์ไหนเนี่ยบอกวิธีเฮาตัวเนาะ ต้นนี้มีอยู่ก่อนเนี่ย
รักทาย
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออของหนูถ่ายได้นะลูก
11 12 13 10โอ้ประมาณ15อันครับ
กลัว
ต้นนี้
สิบกว่าช่อ กินตอนไหนไงไม่ลงกับมี่
นี่ต้อย โอ้โหหวานเจี๊ยบ
อืม
โอ้โหดกทุกต้นเลยว่ะ มีต้นใดว่าดก
10กว่าช่อ ต้นหนึ่ง10กว่าดอก10กว่าช่อ
โอ้ย ระบบน้ำเพิ่นเฮ็ดจังไดวะอ๋อนี่ไงเนี่ย
มีสปริงเวย์
นี่ไง
เขามีระบบน้ำ
ระบบน้ำเขาเจ้า
ต่อต้น
บ่ต้องหดเด้เพิ่นเปิดสปริงเกอร์เด้ทีเดียวได้ควานเนี่ย ระบบน้ำเขาเจ้าเดินไว้มีหนามันบ่เห็น
ตักตัก พูดเรื่องเขาเห็นได้เลยนะไปปลูกที่บ้านน้ำหมอนเลย คือหมอนเนาะ ปลูกเป็นแถว
ดูก่อน
โอ้โหแน่นอนมาที่นี่คนมาเที่ยวสวนมาซื้อมาหยังบัด แน่นอนตัวว่า
ดกทุกต้น บ่มีต้นใดบ่ดกอ่ะดกทุกต้น มีสองสายพันธุ์ครับผมนี่เดี๋ยวสิพามาซิมอีกสายพันธุ์หนึ่ง คือว่า มันคนละสีไอ้ทางนั้นจะเป็นหน่วยสีเหลืองๆครับ
หกสายพันธุ์
อันนี้นี่เขาเจ้าเขียนไว้นี่ดี อ๋อรหัสต้นมั้ง เออแมนอ่ะทัดนี่ เอา ช้ำ
เอาปุ่มนี่นะครับ เอาปุ่มนี่นะ เดี๋ยวหาหน่วยก่อนแต่ว่าก็เดี๋ยวเป็นจะกินทั้งหน่วยแหละแต่ว่ามัน เบิ้งนี่ เอานี่ก่อนนี่ที่จังแบบ นิ่มจังหน่อย
ๆเป็นยังไง
มันปาด
มันสีแดง
คือยังว่ากิน
พันธุ์หยังบ่ครับบ่ได้ศึกษา
เฮ้ย
ก็หา
โอ้กินดูยัง
ปาด
กินดูดิพันแดงเนี่ย มันฝาด
อันนี้นิดนึงความท่านสุกดี
สู่หน่วยเหลืองบ่ได้
พัน
พันนี่หยังบ่รู้
สีเหลืองมาเลย
หรือว่าท่านจะแก่ อืม
โอ้โหครับ พันธุ์เหลืองอะ อันนี้พันธุ์แดง
พันเหลืองแสบ
พวกเขาไปเห็ดยังก่อน
เขาไปดองเอ้ยแม่นไป
ไม่ใช่
อบแห้ง
เชื่อมไปเชื่อม
อบแห้งอบแห้ง ระบบน้ำเขาเจ้า
สูบักเหลืองมาเลยเอ้ย
อืม งานมาฝาดเนาะ ออกฝาดนิดๆ
ฝาด
อืม มันออก หวานหวานฝาดฝาดนิดนิด
เก็บนัวรวมมัน
แต่ก็หวานนะครับหวานอยู่หวาน
อืม
ยามเพิ่นเฮ็ดหยังกัน
มันอาจจะพันธุ์สุกค่ะนี่หรอวะ
อืม
ถ้ากินน้อยหันกับหวานอยู่เลย
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็ได้เฉลี่ยเนาะ
เออ
เขาก็กบ นะครับ กบปั่นเป็นคันคู่
ครับ
เปิดน้ำใส่
อืม
พอเปิดน้ำใส่หนึ่งสารอาหารที่มันอยู่ในนี่มันก็บ่ได้ไปทั้งหมดเนาะมันก็สิซึมจากดินเข้าไปหารากหรือออกมาหาต้น
อืม
มันจะใหญ่เร็ว
อ๋อ
ปีที่สี่ได้ส่ำนี้บ่มีดอกครับ
อ๋อ
หายาก สูตรบางหม่องมันก็บ่คือกันเนาะอันนี้เขาบอกเป็นกลางๆนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าสวนอื่นเขาจะเฮ็ดแบบนึงนะแต่สวนนี้ผมบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
อ๋อ
ครับ คันเขามีใบจังซี่เขาก็มาใส่โคนมัน แต่แรกๆปลูกเขาอย่าเพิ่งไปให้ปุ๋ย เห็นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ อย่าเพิ่งไปให้มันสิสอนบ่คือกันนั่นนะ
อ๋อ
จักปีครับต้นนี้
มันได้กินจากตัวนี้ก็พอแล้วนะ
ต้นนี้ประมาณจักปีแล้วครับเนี่ย
นี่ที่ผมว่านะครับ ตัวนี้ปีที่สี่ท่านเนี่ย
ปีที่สี่ครับ
F2
โอ้ปี
มันหาบ่ได้หรอกครับ ปีที่สี่บ่มีไผเขาเฮ็ดปานนั้นหรอก
ที่สี่
คิดเอา
เนี่ยปีที่สี่
ลำต้นได้ขนาดนี้นะ
โอ้โห
<laughs> ต้นโคตรใหญ่อะ
ปัจจุบันหลังจากมันได้จังซี่แล้วเราพยายาม
สี่ปีสี่ปี
ขี้งูขี้ ไก่เขาปล่อยได้ยังไงให้ไก่ได้
ครับ
ปล่อยมันขึ้นน้ำลงได้นะ หน่วยสิได้เท่านั้น อาจจะได้หน่วยใหญ่ เขาจะไปเหลือหลายหลายแบบ อันนี้ก็ยังติดอยู่นี่ก็ที่ติดนะครับ
อ๋อ
จริง ๆ แล้วหน่วยจะมานี่เขานับไปหาหน่วยพ่อจบกัน
อ๋อพ่วงหนึ่งพ่วงหนึ่งบ่ครับ
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง
โอ
แต่ว่าเขาให้มันตรงขามกันจริงๆนะอย่าให้มันบางทีกันนี่ก็ยังติดอยู่เด้
้ เออเออ
อันนี้มันบอกคนงานบ่ได้คนงานบอกยาก
เออครับ
เนี่ยนะเขาจะไปเสียดายหน่วยได้ครับ
<laughs>
อ๋อ
หนึ่งกันเขาบ่เสียดายหน่วยปั๊บเนี่ย
ครับ
เขาจะเอาผลผลิตบ่เมื่อสิเอาหน่วย
เออ
แค่นั้นบ่
คล้ายๆเขาเฮ็ดทุเรียนเลยนะ
ไอ้นี่ผมบอกให้ฟังคือ
แต่ว่า ปลาผมเห็นหลายๆสวน
ฮะ เอา
หน่วยบ่ใหญ่ปานนี้เด้
ต้มนี่
บ่ใหญ่ปานนี้
หน่วยต้มนี่
ผมเห็นหน่วยน้อยๆผมเห็นหลายสวนแล้ว
บ่แม่นบางสวนดิเขาเจ้าก็แค่ปลูกไว้เฮ็ดกินซื่อๆอันนั้นน่ะ
บ่แม่นเอา เขา
ขอซิมขอกินที่
บ่แม่นปลูกขายนี่ละ
บ่
มันยาก
อืม
ขอกินยากวะ
ปลูกขายนี่ละ
ขอเขากินยากวะ
แม่นครับแม่นขอ
หวาน
หวานครับหวานสุดยอดเลยแซ่บ
หวานครับ
บ้านอื่นหน่วยหน่อย ผมเห็นทางอื่นหน่วยหน่อยๆอันนี้หน่วยใหญ่เลยเนาะ
โอ้โหครับ
แล้วน้ำขายให้ น้ำขาย
โอ้มาเห็นแตะกี้เห็นแต่ปลูกใหม่ๆพุ่นน่ะบ่ได้
บอก
เขามาโดน
เดี๋ยวสิมาขอข้อมูลกัน
เฮ้ย สา
อันนาสวนโลจักบาทลุง
หน้าสวนกันจังซี่
นะครับ มีคนมาซื้อของ
หัวเอา
เดี๋ยวสิได้ลง
ถืออะไรน้องถือ
ส่งมาให้
ครับผม
ลุงน้ำเด้อลุงสิได้ลงตอรี่
ครับ พอๆกันมา10
หน้าสวนเลย
กว่าปี มาเยี่ยมฮอดสวนเลย